กูเข้าดีไปละเอาเยอะหน่อยดิ
ให้ไปแล้วไม่ได้เหรอ
บักอ้วนบัก
ให้ไปแล้ว
ไม่ได้ดูเพื่อน
จริง
โหยแค่มึงกรอกมึงให้กรอกไว้รีบไปไหนหมู
<laughs> ไม่ใช่เพื่อนเช็คนี้หน่อย มึงว่ากูละเอียดไหมนะกูถามยันแบบว่ามีรอมี
กูให้คนดู
บักอ้วนบัก
บวชหรือยัง
ดูได้ปะ
จริง
คัดทหารหรือยังดูได้ดูได้
กูให้คนดูดู
ดูได้
คนดูดูปะผมไปให้ดู เดี๋ยวเลื่อนแต่บนเลยดีกว่าอ๋อมันนี่ไม่เยอะครับ
บักอ้วนบักจริง
ก็เยอะนะ
ไอ้เบคเบคเบคลงเทียนห้องพี่หน่อย พี่แบ๊ผมลากพี่ไม่ได้อะ
ทำไม
มึงจะไปช่วยครับเนี่ยไปปะเดี๋ยวให้เงิน
โอ้ย ไปดิปะถ้าได้เงิน
บักอ้วนบักจริง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
จะพิมพ์เยอะทำไมวะไอสัตว์รำคาญ
อุ้ยเจ๊งครับ ทำไมบิดกับอันนี้ผมมันไม่เท่ากันวะ ผม
ติดฮี
พ่อมึงครับไอ้เหี้ย กูนึกว่าบักอ้วนบักจริงเอ้ยบักอ้วนบักจริง
บักอ้วนบักจริง
ขอบคุณครับผม ยิ้มไม่มีแต่คนหล่อนะ ดูดิ
บักอ้วนบักจริง
ครับ ไม้ขาวปืนหนึ่ง ปืนสี่ มี MK2 บ้างไหมวะ หุ้ยคนนี้ MK2 แดกเกอร์ไม้ขาว MK2 รถที่20เคยอยู่แก๊ง MKK ละ อันนี้ก็ MK2
อันนี้มาหมดยัง
3โล C8 Limited เรือตาลรถสำรอง เคยอยู่รีเฟกแล้ว MKK ถ้ามองแบบมองอ่ะ อุ้ยคนนี้ก็ MK2 ไอ้เหี้ย แต่ถ้าเราแบบรับแต่ MK2 คนอื่นที่มาคัดมันก็น้อยใจนะน่าจะต้องคัดเท่ากันอ่ะเดี๋ยวให้น้องมันคัดเลยครับ เดี๋ยวไปดูแล้วกันเราแวะๆไป เรื่องคนใครเป็นคนนำวะคนดูเก่งนะเอ้ยไม่ใช่เก่งนะใครวะใครนำวะ ใครทำวะเนี่ย ไอ้หมูเหรอ ออยเที่ยวเหรอ
เงียบจัง
เงียบ เนี่ยคนมันไม่เคยคุยกันอะเนาะมันก็เงียบ
บักอ้วนบักฮิปโปจริง
โอ้ครับผม ใครคัดวะเนี่ยไอ้ฟ้าเหรอ
บักจริงบักผอง
ขอบคุณครับผม ให้เป็นทีเดียวได้ไหมครับ ทีเดียว1,000 บิตเงี้ย
บักจริงบักหมูเด้ง
คัดวงนัวไม่ได้คัดหนึ่งเหรอใช่เหรอ คัดวงนัวก็ งั้นกูงั้นผมเล่นดีกว่าวะถ้าคัดวงนัวเอาปะไปเล่นปะ เผื่อไม่มีอะไรทำ เออกูไปคัดดีกว่าวะคัดวงนัว กูน่าจะมาอะถ้าพูดตรงๆนะครับวงนัวกูก็มาเหมือนกันแหละ
บักจริงบักฮิวมังกาซอ
ครับผม
ไปคัดด้วยได้ไหมพี่
มาดิน้อง ไอหมูกูคัดไอหมูกู
สีขาวไม้ขาวสนับปืนสี่กำลังแล้วก็มีมีดแล้ว
ให้มันลุกนั่ง
ไอหมู
กำลังขึ้น
คือ
กูคัดด้วย
MK2
มาคือให้ลุกนั่ง
ได้ปะมึงคัดวงนัวเหรอวะมึงคัดอะไรวะ
เออวงนัวเพื่อน
แบบทีมเราอะทีมเราแล้วก็ทีมเขานะ
ไม่ค้ากันค้ากัน
ใช่
คือยังไงอะ
อาจจะปืน
คือจับสุ่มเหรอ
เล่นสองกระบอก แล้วก็มีดสองไม้หนึ่ง ก็อาจจะเอาปืนเราไปอยู่ฝั่งละคน มีดฝั่งละคน
ปืนจำกัดปืนต้องจำกัดนะหมายถึงว่า
จำกัดไงแค่สองปืนแค่สอง
ไม่ใช่
ไม้สอง
จำกัดลูกกระสุนอะ
อ๋อเหรอผมไม่ชัวร์ว่ะ
ไม่ก็ ในคอมมูมันก็ใส่ไปดิ
เพราะว่าในคอม หมายถึงว่าในไหน
250 นัดอะ
ใน training ไม่ใช่เหรอไอหมูจะคัดได้ไง
เทรนนิ่ง
ในเทรนนิ่ง
ใช่ใน training
เทรนนิ่งนี้มันไม่มีมันต้องจำกัดทางนั้นอ่ะ
ไม่ในสตาร์เดี๋ยวพี่ในสตาร์เลย
ในสตาร์
อ๋อไปสตาร์ใช่ไหม
ไม่ก็ให้มันใส่250ไปนั่นแหละพี่ผมก็ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าไปสตาร์ใส่ได้เลยนึกว่าในนี้ไงนึกว่าในประเทศ
เออ ลองเชิง เรามีกี่คนละอ่ะถ้าไอ้ละมาตอนนี้มีพวกเรา หกคนไอ้ละเจ็ดคนโอ้ยได้แล้วล่ะผมว่า
มีใครบ้างวะ
แล้วที่เหลือก็เอาพวกนั้นมา เดี๋ยวรอก่อนมีคนกำลังมาใหม่คนนึง มีอาวุธทุกอย่างเลยแต่ต้องดูเรื่องเวลา
กล่องปืนมันเหลือเท่าไหร่ตอนเนี้ย
200,000
200,000เองเหรอ
อืมเลยประมาณนี้
ทูโวยอ้มคุยผมดูโวยเออทูโวยอ้มคุยผมดูโวยเออ
ฮะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียงโคตรเหมือนผมไปดูหนังวีนามากูตกใจเลยอีเหี้ย
5,000 ได้รถ เวน
ใจกูหายเลยไอ้สัตว์เอ้ยเสียงไม่เหมือนไอ้นี่จัดอะในหนังวีนา ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ ตกใจจริง แม่งสิริเดี๋ยวนี้มันทำกันได้ยังไงวะคนดูไอ้เหี้ยกู ระแวงหลังเลย ห้องกูยิ่งเป็นกระจกอยู่ ไปดูมาเมื่อวานนะไอ้เหี้ย
พี่เคลียร์หน่อยดิไอ้ชุดแดงอ่ะเออไอ้ล้ามึงเอาดิ
อะไรวะ
ไอ้ชุดแดงเนี่ยไอ้ชุดแดงอ่ะ
อ้าวเสีย หืม
มาคัดเขา
เนาะขายข้าวแกงเนาะ
โอ้ยอย่าคัดอย่าคัดเดี๋ยวอันนี้
เอา
อะไร
เดี๋ยวพาผู้หญิง
อะไรอะไรเดี๋ยวอะไร
กลับไปดูทรงนะ
เดี๋ยวผู้หญิง
เออ
เดี๋ยวอะไรไม่เข้า
ออกแก๊งเดี๋ยวผู้หญิงออกแก๊ง
เดี๋ยวผู้หญิงก็แก๊ง
ไม่เข้าก็หาได้ไม่เข้าก็หาได้
เดี๋ยวผู้หญิงก็แก๊งอีก
เอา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 
โอ้อ้าว ไม่เข้าก็หาได้
เข้ามาช่วยเฉยๆเข้ามาช่วยเฉย
ไอ้บูยา
สองสามสามเดี๋ยวพี่เก็บไป
มีคนอยู่ข้างหลังคุณ
ๆถูกไหม
ไม่มีครับผม
ไอ้เหี้ยนาย อยู่ไหมนี่
ดูรถบอสดิเออแดกจัดใครไม่ไปแต่งมันอะ
รอบนี้มีแต่ผู้ชาย
มึงไปเก็บด่วนเลยรถคันนี้
ไม่เกี่ยวเขาคิด เข้ามาช่วยแก๊งตอนนั้นนะไม่ได้เข้ามาหาสาว
สวยนะคนดูว่าปะ สวยนะ
พูดจริง
มันเป็นแค่คำพูด
เฮ้ย เราเป็นอะไรอ่ะ
ปกติก็นอน
ปกติเล่นอาวุธอะไร
ประมาณ ตี 3แล้วเล่นไม้ครับ
ไม้เหรอ
ใช่ครับใช่
แล้วมีเงินเท่าไหร่ละ
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
บอสไม่แต่งอะไรที่ปัญญาอันอยู่แล้วคน
มีเท่าไหร่นะ
14M ครับ
ดู
14M
ถูกครับ
บวชหรือยังครับบวชยัง
บวชหมายถึงอะไรครับพี่
บวชอะบวชเนรอะบวชอายุ20อะ
อ๋อยังไม่ได้บวชครับแต่น่ายังอีกนานครับ
จับทหารไปยังครับ
ทหารเหรอครับทหารยังไม่ได้จับครับผ่อนผัน
ใช่ ผ่อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเพิ่งเรียนจบรอรับปริญญานะ
เรียนจบรอดอ
เรียนจบไปแล้วครับไม่ใช่ครับทหารนะมัน
อ๋อก็เพิ่งคือเพิ่งเรียนจบถูกไหม
ใช่ครับ drop ไว้เพิ่งมาตามเก็บหมด
แล้วเราก็ต้องไปจับไปดิถูกไหมล่ะถ้าอย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่
แม่งจะไม่รับคนจับทหารเลยเหรอวะ
น่าจะ
ในแก๊งอะในแก๊งมี
ใช่
ยังไม่ได้จับหรอกครับ
กี่คนนะ
มีจุ้งไงกับไอริส มีจุ้งกับไอริส
มันมีค่าคัดแสนนึงอ่ะเขาโอเคไหมล่ะ
แล้วก็
สามละ สามละอันนี้อีกสี่
อะไรนะใครสี
นี่ที่เพิ่งมาเนี่ย
อืม
อ๋อมีค่าคัดด้วยเหรอ
หมูเล่นด้วยดิ
ได้เพื่อน อันนี้โอเคไหมครับถ้ามันมีค่าคัดแสนนึง
อันนี้อยากคัดเหรอคนนี้เหรอ
ใช่ใช่อาวุธเต็ม
มีอะไรบ้างนะอาวุธอ่ะ
มีปืนสี่ไม้ขาวมีด มาเช แล้วก็เงิน14M คือมีดอะผมไม่เข้าใจว่า
ใครข
อืม
ทำไมต้องตีสองอันอะ
มีอะไร
มีด dagger กับ M9 มีสองอัน
เหลือไง
ไม่อันนี้พูดได้ไหมเนี่ย ฮัลโหลครับ อันนี้เราโอเคไหมถ้าจะคัดอะมันต้องเสียค่าคัดแสนนึงเพราะผมต้องเอาน้องไป ไปช่วยคัด พี่แบร์ได้ยินเขาไหมผมไม่ได้ยินอะ
พี่ได้ยินครับไม่พี่ได้ยินเองพูดแต่พี่ไม่ได้ยินเขานะโอเค เออมันอย่างที่บอก เองได้บอกทุกคนไปแล้วใช่ปะหมูว่า
ยังก็เนี่ยเดี๋ยวเรียกมาคุยทีเดียว
ไอ้เรื่องค่าคัดอะ
ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวเรียกคุยทีเดียว ไม่คือตอนเนี้ยให้เขาตอบผมก่อนผมได้เข้าไปกรอกแล้วจะได้ไปพูดทีเดียวเลย
พอจะคัดได้ไหมครับในเมืองมีอาวุธ
น่าจะไม่มีใครละ
MK2 M9 ไม้ขาวสนับตันมาชพิษบวก1เงินมี30เมตร รถมีแทร็ก C8 กบ2ลิมิเต็ด
เฮ้ยได้ครับน้อง
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
อ่ะโอเคผมได้ยินละ
น้องชายพี่
โอเคไหมครับ
เป็นน้องเป็นน้อง
ค่าแสนหนึ่งไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา
ไม่ใช่ค่าเข้าครับแค่ค่าคัดได้เฉย
มาดิ
อ๋อนั่นแหละครับไม่มีปัญหา
โอเคครับเดี๋ยวไปจุดในห้องจุด whitelist นะครับ
มาดิน้องชาย
จุดเช็ค whitelist อะ
มันคัดตั้งกี่โมงวะกูอยากคัดว่ะกูลั่นจัดด้วย
จุดไปแล้วครับพี่
ชื่ออาร์มเหรอ
30 เมตรเท่ากับกี่บาทครับ
ชื่อเฟรมครับพี่
จุดจุดเช็ค whitelist นะ
30 คืออะไรครับ30 เมตรเท่ากับกี่บาท
อ๋อ ในห้องวัยรุ่นพิมพ์จุดไหม
พี่ระบักจริงอ้วนไหม
ผมส่งไปให้เขาแล้วพี่โม
ครับ
ดีมากกูยังหาไม่เจอเลย
ไอ้หมูมันคัดกี่โมงวะ
อุ้ย
เนี่ยแหละเดี๋ยวไปละ มันน่าจะครบแล้ว
โทษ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 
ผมไม่รู้อ่ะแต่ผมรู้อยู่ว่ามันคัดคนเดี๋ยวให้มันทำเลย
ผมฝีมือธรรมดาแต่มีสมองกลัวคัดไม่ผ่านครับรัน24
เฮ้ย
ฝีมือมันฝึกกันได้ครับน้อง
เฮ้ยพี่ละเอามาขี้ขวามันต่อยทำไงอ่ะ
กดที่ขวาที่ซ้ายเลย
ขี้ขวาขี้ซ้ายอ่ะ
คัดได้ครับ ฝีมือธรรมดาเหรอ ฝีมือมันพัฒนาได้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวสอนไหมล่ะ
ฮัลโหลครับอันนี้มาครบหรือยังครับ
ดูแลสีหัวกูดีปะ
ที่จริงเดี๋ยวนี้หล่อแล้วครับไม่งั้นบีบีไม่เอาหรอก
ไม่หล่อครับ
เดี๋ยว คือจะบอกอย่างนี้ว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีค่าคลาส100,000อ่ะมีใครไม่โอเคไหม ถ้าคิดว่าจะแบบว่าหลอกเอาเงินหรือว่าอะไรไม่พร้อมก็ไม่ต้องคัดก็ได้นะ
ไม่หล่อครับเรื่อง ไม่ได้หล่อครับ ผู้หญิงอะผู้หญิงอะเขาไม่ได้ชอบคนหล่อครับ
มีใครไม่โอเคไหม
<coughs> มันจะมีหลายประเภทเขาดูที่ใจ
ปกทมกินไรบ้างอร่อยไหมครับที่งัดร้าน
ผมเคยไปตบ DMH
1-3 ด้วยครับผ่านเลยไหม
โอเคครับพี่โอเคครับ
ผม เคยไปตบ ดีไหมที่นั่น
คนอื่นไม่ตอบไม่อะไรก็ถือว่าโอเคหมดใช่ไหมครับ
ก็ได้นะเอ็มมาคัดก่อนดิน้องชาย
พี่แบ๊ะ
ระวังกัน
เรียงเลยพี่เดี๋ยวผมไล่ตามว่าคนนั้นชื่ออะไรเดี๋ยวผมไล่ติ๊กให้
ฮัลโหลพี่บัตรประกันมันใบเท่าไหร่วะ
ต่อแถวเลยก็ได้ครับต่อแถวเลยก็ได้ทีละคน
ซื้อเหรอไอ้ดิวหาซื้อเหรอ
น่าจะขายพี่ละมันผมมีเป็นกล่องอยู่สี่อันอะ
ไม่รู้เหมือนกันวะเนี่ย
มีอยู่
กี่คนมันอะ
ในตัวมีอยู่ 15 ใบแล้วน่าจะ
แล้วเดี๋ยวเข้ามาหน่อยครับเดี๋ยวเข้ามาหน่อย
เย้มีผู้หญิงมาคัด
พอมั้ง
ขยับเข้ามาตรงพี่หน่อย
ด้วยเหรอวะ
มาขยับเข้ามาหน่อย
ฮัลโหลครับคนแรกคนแรกได้ยินไหมมาก่อนเลยคนแรก
หัวชมพู
ชื่ออะไรครับที่กรอกไว้อะ
ลัมโบ้ครับ
อะไรแลมโบ้นะขอที เดี๋ยวดูดิ
ลัมโบ้
ครับ
สวิเบตไม้ขาว
ผม
มีใครมีแววไหมเหรอ
พี่กินต้มยังครับ
ต้มแหละยังไม่ให้กิน
เวลา1 ทุ่มถึงตี 1
ผมว่ามีแววอ่ะคนนี้เว้ยไอหัวทองเนี่ยไอเนี้ย มันเล่นร้านบ่อย
เฮ้ยอะไรเนี่ยธุรกิจอะไรเนี่ย
ถ้า
ไอเนี้ยมันเล่นร้านบ่อย
พี่คิระสุดหล่อครับผมขอดูตั้ง
ครับ
มาก่อนหน้านั้นได้ไหม
ค่าภาพในเกมหน่อยได้ไหมครับ
สวยอ่ะพี่ถามก่อนว่าสวยไหม
ไม่เดี๋ยวค่อยคัดก่อนก็ได้พี่แบร์
พี่ พี่ถามก่อนว่าสวยไหมอ่ะพี่ถามก่อนเองตอบพี่ก่อน
อ่ะต่อเลย งั้นเช็ค
อัน
ไป
แค่นี้เนาะ
นี้คัดคนเหรอ
ไปรอในอันนั้นแหละครับผมพิมพ์ไปแล้วจะว่าเซิร์ฟไหน
รอนั้น อ่ะ
บิลลี่ครับบิลลี่ครับ
คนต่อไป พี่ บิลลี่
ออกเลยใช่ไหมครับ
ที่หมู่บอกเลยไปรอที่หมู่บอกไว้เลยใครที่นี่ละ
บิลลี่ไหนอะเอาเวกเหรอ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
สวยครับ
ได้ครับน้องชาย
ชื่ออะไร
นี่ครับอันนี้พี่ปรับเป็นคูณ2อันนี้พี่ปรับครึ่งหนึ่งอันนี้พี่ปรับเต็ม อันนี้เขาบอกว่าไม่ต้องปรับเต็มก็ได้แต่พี่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร
โอเคเรียบร้อยไปรอเลย
มันไม่น่าเกี่ยวกับสเปคคอมหรอก
ไอเรียวเรียวฝากติ๊กกันหน่อยเรียว
กิมจิครับกิมจิ
แล้วก็พี่ก็ปรับ normal หมดเลย พี่ปรับเนี้ยคูณ4
กิมจิ
ใช่ครับ
ไหนหัวหน้าแก๊งคนใหม่เห็นยืนน้ำลายยืดไม่ช่วยอะไรเลย
อะไรครับ
ชื่ออะไรนะ
มึงพูดว่าอะไรนะ
ชื่อต้า
มึงพูดว่าอะไรนะ มึงบอกอะไรครับ คือกูอ่ะเพิ่งมาเราน้องมัน <coughs> เพื่อนมันทำอยู่แล้วก็ให้เพื่อนมันทำไปก่อนเรามีหน้าที่แค่เสริมอะไรอย่างงี้ก็พอแล้วครับ
โอเคเรียบร้อยไป
แล้วคนดูอ่ะคนดูอ่ะติดตลกกับผมไม่ได้แล้วด้วยเพราะผมจะจริงจัง
ชื่ออะไรครับ
เท็ดดี้ครับ
เท็ดดี้
เท็ดดี้ที่ลุงเด่นบอกว่าคนเนี้ย
เรียบร้อยครับ ต่อเลยครับ
ชื่อชักกี้ครับ
เรียบร้อยครับ
ชื่อเมกาครับ
กูไอ้นี่มีแววกูรู้จักองศาแม่งละ นี่เลย
บอสเขาไม่ต้องออกแรงกันครับคนดู
ชื่อเฟรมครับ
เจมไหนวะเนี่ย
ชื่ออะไรนะเฟรม
ใช่ครับใช่
เรียบร้อยครับ
ผมครับ
ไอ้เหี้ยสร้างแก๊งใหม่ได้เลยนั่นน่ะ
ชื่ออะไร
วีต้าครับ
ฮะ ไอ้เฮียยูเค
ใครไม่ได้เข้าไปสร้างแก๊งใหม่
เรียบร้อยครับ
แบ็คครับ
ของผู้หญิงที่จะมาคัดคอม150,000ใช่เหรอวะ คนดูรู้ได้ไงวะ
โอเคเรียบร้อย
ชื่อบูเลตครับ
ชื่ออะไรนะ
บูเลตครับ
ไอ้บูมีคัดเหรอ
บูมากับสาว
เก๋เฮีย
เฮ้ยแล้วมันเมื่อกี้เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งใครไปไหนแล้วอ่ะ
ผมไอ้นี่มองไอ้นี่เล็งอยู่นี่หว่า
ไม่รู้เขาไปไหนนะแต่ว่า มีคนบอกว่า
ว่า
ไอ้ริวมังพูดมึงจะเอาเพจลงมาไปทำไมเขาคัดคอมหมูเขาเบิกรถไปเลย
ฮะ
ผมเนี่ย39352เนี่ย
ผมเนี่ยไม่มึง
จะเอาเพจวายไปทำไมใช่ไหม
ไหนอ่ะเรียกอะไรอ่ะ
อะไรทำไม
ไหนอะไรอ่ะนี่พี่แบร์มึงให้พี่แบร์นี่
ไม่ต้องออกแรงรับคนดูนั่ง
อะไรนะ
ดูก็
ไอ้เมื่อกี้ผู้หญิงมีคนมาคัด
พอลลี่พอลล่าเนี่ย
เหมือนพูดว่าคันคอมหมูแล้ว
เนี่ยนี่ไม่ใช่เหรอเนี่ยคนนี้พอลล่าอะไรเนี่ย
คนนี้ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไอ้เวก้า
ไม่รู้เรื่องเหมือนกันพี่
อันนี้
แล้วมาใหม่เหรอ เพิ่งมาหรือว่าอะไร
ผมบิลลี่ครับพี่ผม
บิลลี่ไปนี่เลย ที่หมู่บอกเลย
ที่ส่งไปในห้องกันนั้นไงทั่วไปอ่ะ
หมู่ไหนวะ
ไปรอเลยไปรอเลย
ไปเข้าไว้
สตาร์เซิร์ฟ6ว่ะ
แล้วก็ใครอีกคนหนึ่งอันนี้ใครไอ้หัวเสื้อดำ
เวก้าครับเดี๋ยวผม
มันจ่ายแล้วมันจ่ายแล้ว
โอเคไอแล้วไอ้ผู้หญิงที่มาคัดอ่ะมันไปแล้วน่ะ
พี่ชายครับผมยังไม่ได้จ่ายค่า
พี่แบ๊ะไอ้นี่มันยังไม่ได้จ่ายเงินเลยเนี่ยไอ้ตอนรอ
ชื่อเฉย
ไอดีอะไรพี่แบ๊
เลขอะไรเฮีย
ไม่เอาของกูไปจ่ายก่อนได้ไหม
ให้หมูใช่
จ่ายก่อนไหม
เก็บรวบไปที่พี่
ได้116
น้องมันยังเมื่อกี้ยังไม่ได้โอนให้พี่เลยนะสักคน
โอ้โหไอ้อันนี้ไม่มีเงิน
อะไร
30,000พอเพื่อน
แล้วที่ต่อแถวยังไม่ได้โอนเหรอ
แม่งมี70,000
เอ้า
เปล่าอะไรพี่แบร์
พี่แบ๊ผมให้พี่เก็บเงินตอน
พี่
แถวว่า
พี่ชายต่ออะไรครับ
233
ไม่ถ้ามึงยังไม่จ่ายกันนะถ้ายังไม่จ่าย
ยังไม่จ่ายเดี๋ยวเขาจ่ายทีเดียวเดี๋ยวเขาจ่ายทีเดียวเดี๋ยวจ่ายทีเดียวเขาเสร็จจ่ายทีเดียว
ไม่
ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่แต่มันคือค่าคัดไงเดี๋ยวจ่ายทีเดียวเพราะว่าเราตัดสินว่ามันไม่ผ่านมันจะจ่ายปะล่ะ
อ้าวก็แล้วน้องกูก็ไปคัดเหนื่อยฟรีดิทางนั้นอ่ะ
ก็จริงนะ
อ้าวไม่กูที่กูต่อแถวว่ากูจะให้พี่แบ๊เก็บเงินนั่นน่ะ
ยังไม่ได้เก็บ
ไม่ได้เช็คชื่อนะ
ไม่บอกกูละ
เอาไงดีวะ
เราจะไปบอกเขาที่หลังไม่ได้นะ
ตอนเราตอนประกาศ
เราจะบอกเขาที่หลังไม่ได้
เรียกเขาเข้าเมืองแล้วมาตอนประกาศแล้วค่อยเก็บเงินอีกทีนึง
ได้มันได้เก็บได้อยู่แล้ว
ไม่มันไม่มีคิวอยู่แล้วเอาไง
มาดิ
ที่ไหนเซิร์ฟไหน
ผมเรียกกลับมา
เรียกกลับมานะ
233อันนี้ชื่ออะไรนะเวก้า
ใช่
เวก้าตูดใหญ่นามสกุลตูดใหญ่
กระเป๋าอะไรนะครับ
233